สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วในเมนู ไข่เจียว ทอดไข่นี่เอง ใส่อันมะเขือยาวค่ะ พ่อใหญ่เฮ็ดคือเก่า โชว์ฝีมือเหมือนเดิม <laughs> วันนี้มีไข่เจียวกับหยังบุ หลายอย่างอยู่ จบคลิปฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อ พี่น้องไทเฮียน นัวแล้วบัดนี้ เคยกินไหมเนี่ย เคยกินเปล่า ล้างกระทะให้แล้ว หลังจากแช่มาทั้งวัน หอม หอมมาก มืดหน่อยจักหน่อย โอ้ หอม หอมมาก มันหนา มันหนา เดี๋ยวให้ด้วย จาน
มองอีกทีโอ้หาย สาวฝั่งไหนทีนี้ หายเอาไปอีกมุมอันนี้มองฝั่งไหนฝั่งนี้หาย เว้ย ไปยิงสาวเลยด้วยฆ่าตัวตายเลยนะ
เนาะ
อะไร
เตรียมน้ำแล้วเหรอ ถั่ว ตกลงตำถั่ว
มองยังไงวะ ใครมองออกก็มองไปนะครับ กดหยุดคลิปแล้วดูเอา ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
อันนี้ใส่ถั่วนะ
ร่างนี้ก็
หนูอันนี้ถือให้แม่ ถือเอาไปวางใส่ข้าว เออ
จริงๆแล้วมันมีคนแอบซ่อนอยู่
อยากกินกับขนมจีน เทมะนาวเนี่ย อ่ะ กุ้ง
มันเหมือนผู้หญิงกับผู้ชายสองคนกำลังแบกข้าวสารอยู่ตรงอุโมงค์มากกว่า
ไม่แกะ แกะยัง
แกะตัว หางก็เหลือหน่อยนึง
แกะตัวยัง
แกะแล้ว
อุตส่าห์ผมวาดรูปให้ดูขนาดนี้ต้องออกแล้วนะ สิงโตหรือซีบรา หรือไม่ก็ทั้งสองอย่าง ไม่ว่าสิงโตหรือว่าม้าลาย หรือไม่ก็เป็น
อะไรอยู่นี่ คืออะไรจ๊ะ
แต่มองเห็นตา และไอ้ขาม้าลาย
บล็อก อุ๊ย อะไร
เสิร์ฟข้าว เสิร์ฟข้าวเลยค่ะ นี่ขนมจีน ตำถั่วใส่กุ้ง กุ้งสุก เสิร์ฟข้าวเลยค่ะ เสิร์ฟข้าว ในเนื้อกุ้ง ว้าย จะแซ่บแบบว่า
แม่หนูหนุน
กิน
กิน กิน จังไหน